ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เฮียหนันโซโล่เดี่ยวด้วยนะครับสนิทเรียกพี่ไม่สนิทเรียกพ่อครับผม สำหรับวันนี้ครับเฮียหนันก็จะมาในเราโกงเขาหรือเขาโกงเราครับ by เฮียหนันซึ่งมาดูกันเลยว่าสูตรของเฮียหนันตอนเนี้ยเป็นใครกันแน่ครับที่โดนโกงนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วให้กำลังใจเฮียหนันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมทุกครั้งครับกดดูจนจบนะครับรับรองคุณจะไม่พลาดแน่นอนครับอย่ากดเลื่อนอย่ากดหนีครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสูตรเฮียหนันเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับและนี่ก็คือตารางของเฮียหนันครับซึ่งเฮียหนันแน่นอนครับเฮียหนันจะอธิบายเกือบแทบทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่าบางทีคนที่ตามไม่ทันหรือเข้าคลิปไหนก็ตามเนี่ยจะได้รู้เลยนะครับว่าการใช้สูตรเฮียหนันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่เฮียหนันก็จะไปค่อนข้างจะไวหน่อยนะครับเพื่อจะได้เห็นเลยว่าการใช้สูตรหรือเทคนิคต่างๆนะครับบอกแล้วให้ดูจนจบมันเป็นอย่างไรแล้วได้ผลลัพธ์อย่างไรนั่นเองนะครับมาดูกันก่อนเลยครับมาดูครับที่ตารางนะครับเรามีชื่อว่าสูตรไข่มังกรช่องที่สามนะครับนี่ครับที่เฮียหนันวงไว้นะครับไข่มังกรช่องที่สามนะครับ ง่ายๆแค่นิดเดียวครับซึ่งเฮียหนันเนี่ยจะดูจากช่องที่สามเท่านั้นว่าเฮียหนันนับยังไงครับช่องที่สามนี่ครับเฮียหนันจะค่อยๆนับนะหนึ่งครับอันนี้เฮียหนันเขียนหนึ่งครับนี่ครับหนึ่งนะครับอันนี้ครับสองครับสองนี่ครับคือช่องที่สองนะครับช่องที่สองนะครับช่องที่สองช่องหนึ่งช่องสองเราไม่สนใจนะครับต้องบอกก่อนเราไม่สนใจครับไม่สนใจแต่ช่องที่เราสนใจคือช่องนี้ครับช่องที่สามครับนี่คือช่องที่สามนะครับช่องที่สามนะครับหรือช่องที่เฮียหนันเนี่ยจะเริ่มเล่นนะครับหรือว่าเข้าสู่เฮียหนันนั่นเองครับเพื่อจิ้มไปสู่ชัยชนะครับเห็นไหมครับง่ายๆนิดเดียวนะครับไปดูอันที่สองครับอันที่สองครับตารางที่สองนะครับนี่ครับช่องที่หนึ่งครับเราเรียกว่าช่องที่หนึ่งนะครับช่องที่หนึ่งนะครับง่ายๆเลยส่วนนี้ครับคือช่องที่สองครับช่องที่สองนี่ครับเฮียหนันจะเขียนเขียนวงไว้ให้นะส่วนนี้ครับช่องที่สามครับช่องที่สามง่ายๆแค่นี้ครับนี่แหละครับคือช่องที่เราจะ จิ้มครับหรือว่าเข้าสูตรของเฮียหนันแล้วนั่นเองครับง่ายนิดเดียวไหมครับดูแล้วง่ายนิดเดียวไหมครับ ใครที่ตามไม่ทันครับไปดูคลิปถัดไปเลยเฮียหนันมีให้ดูเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับอยากจะรู้ว่ายังไงนี่คือเทคนิคง่ายๆครับว่าเราโกงเขาหรือเขาโกงเรานะครับให้พี่น้องทุกคนตัดสินใจเองแล้วกันนะเฮียจะให้ดูนะเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับแล้วตอนนี้ก็มาถึง เฮียหนันจะเริ่มใช้สูตรแล้วครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเฮียหนันเนี่ยจะเล่นแบบ multi นะครับหรือการเดิมพันแบบหลายห้องนั่นเองนะครับเล่นแบบ multi นะครับหรือการแบบหลายห้องอ่ะเฮียต้องเริ่มก่อนนะนะครับตอนนี้ออกสีแดงครับออกสีแดงไปที่สีน้ำเงินก่อนเลยครับไปที่สีน้ำเงินก่อนเลยนะครับนี่ครับเฮียให้ดูง่ายๆนะครับนี่ครับช่องที่สามนะครับช่องที่สามนะครับช่องที่สามเรียบร้อยนะครับนี่ครับช่องที่สามครับช่องที่สามครับออกสีแดงเราจิ้มไปที่สีน้ำเงินครับเท่านั้นเองนะครับต้องบอกก่อนนะครับเล่นแบบ multi คือการเล่นแบบหลายห้องนะครับซึ่งนี่ครับผลมันจะมาออกตรงนี้นะครับผลจะมาออกด้านขวามือตรงนี้นะครับดูง่ายๆนี่นะครับง่ายๆนิดเดียวเองครับโอเคครับระหว่างนี้ครับไปดูกันเลยครับว่า สูตรของเฮียหนันเป็นยังไงบ้างครับอันนี้คือจิ้มไปแล้วครับที่สีน้ำเงินครับ หนึ่งกับสี่ครับดึงมาเป็นห้าครับฝั่งนู้นฝรั่งเข้ามาฝรั่งเข้ามาแบบจวดๆฝรั่งเข้ามาเรียบร้อยครับนี่ครับเรียบร้อยโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับหนึ่งเขียวหนึ่งเขียวมาแล้วหนึ่งเขียวมาแน่นอนครับนี่ครับหนึ่งเขียวมาแล้วนะครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ บอกก่อนครับสูตรเฮียหนันต้องใช้เวลาหน่อยนะต้องใช้เวลานะครับต้องค่อยๆดูห้องแต่ละห้องนะครับ ซึ่งบอกแล้วว่าสูตรเฮียหนันเนี่ยเดินได้ถึงสี่ไม้ด้วยกันนะครับสี่ไม้ด้วยกันนะต้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับค่อยๆดูครับแล้วเฮียหนันก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเฮียหนันเนี่ย จะลงคลิปทุกๆประมาณห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งใครที่ติดตามเฮียหนันเนี่ยก็อยากจะให้ติดตามช่วงเวลานั้นนะครับจะได้เห็นสูตรใหม่ๆหรือวิธีการใช้สูตรแบบแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากให้เฮียหนันนำเล่นเนี่ยหรือว่าอยากให้เฮียหนันเนี่ย บอกสูตรอะไรเพิ่มเติมอีกจริงๆเฮียมีหลายสูตรนะก็สามารถทักเข้ามาที่ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ได้เลยครับเฮียหนันย้ำอีกครั้งนะ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ครับอย่างครับอย่างตัวนี้ก็เล่นได้นะครับโอ้เฮียหนัน กดไม่ทันนะครับจิ้มไม่ทัน เพราะเราเดินได้ถึงสี่ไม้นะครับสี่ไม้ด้วยกันนะครับอย่างตัวนี้เฮียหนันก็จะไปที่สีแดงครับเห็นไหมครับเพราะตอนนี้มันออกสีน้ำเงินนะครับในช่องที่สามเห็นไหมครับเฮียหนันก็จะไปที่สีแดงครับไปที่สีแดงระหว่างรอครับดูก่อนครับลองดูกันก่อนครับเป็นไปได้หรือเปล่าเฮียหนันไม่ทันนะเพราะว่าเล่นแบบ multi ต้องมีสติมากๆเลยต้องมีสติตาต้องไวนะครับเฮียหนันบอกแค่นี้ก่อนตาต้องไวนะครับหนึ่งแต้มเรียบร้อย ดึงมาอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้เรียบร้อยเห็นไหมครับอันนี้ก็จวดจวดอีกแล้วจวดจวดอีกแล้วแต่เฮียหนันกดไม่ทันครับเฮียหนันกดไม่ทันมองง่ายๆแค่นี้เองครับมองง่ายๆแค่นี้เองนะฮะเฮียหนันกดไม่ทันนะครับเราไปดูห้องที่ มีความน่าจะเป็นนี่ครับห้องนี้ครับห้องนี้ครับนี่ครับตัวนี้นะครับตัวนี้เลยครับมาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับที่ สี่ ศูนย์ สอง ครับ สี่ ศูนย์ สอง นะครับตอนนี้เรารอช่องที่สามครับเรารอช่องที่สามนะครับเฮียหนันลองนับให้ดูนะเหมือนตอนตารางเลยนะอันนี้คือหนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหแบบไวๆเลยครับอันนี้สองครับสองครับ สองช่องที่สองครับ และนี่คือช่องที่สามครับเรารอครับเรารอให้ออกมาก่อนครับ รอให้ออกมาก่อนนะครับช่องที่สามครับเอาแล้วตอนนี้สูตรเฮีย ยังไม่มานะยังไม่มานะ ระหว่างที่รอกันนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับบอกก่อนสูตรเฮียไม่ต้องรีบนะค่อยๆนะนะครับซึ่งเฮียจะเลือกอยู่แล้วคือเลือกที่เป็นห้องที่กำลังเริ่มใหม่อ่ะกำลังเริ่มใหม่เอางี้ดีกว่าง่ายๆนิดเดียวนะครับ ง่ายๆนิดเดียวครับ อ่าเฮียหนันบอกก่อนนะต้องเริ่มห้องที่ห้องเริ่มใหม่แบบนี้นะแบบนี้นะเฮียหนันวงให้อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับมาดูครับว่าวันนี้เฮียหนันจะทำได้ขนาดไหนครับจะทำได้ขนาดไหนแต่ต้องแจ้งก่อนนะว่าทุกการเดินนะครับทุกการลงไม้เนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับทุนครับขึ้นอยู่กับทุนนะครับว่ามีเยอะมีน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเฮียหนันเนี่ยจะเริ่มจากทุนน้อยๆนะนะทุนน้อยๆนะให้เห็นก่อนนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนนะครับแล้วเราโกงเขาหรือเขาโกงเราครับให้ไปตัดสินใจกันเองนะครับเรามาดูครับเรามาดูครับ ตอนนี้ยังไม่มีห้องไหนนะครับที่เข้าทางเฮียหนันเลยนะครับเฮียหนันต้องบอกก่อนนะว่าสูตรเฮียหนันเนี่ยรวบรวมมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็นั่งสังเกตมาหลายหลายปีพูดอย่างนี้เลยเฮียหนันใช้หลายปีมากเลยนะ เฮียหนันก็ต้องโอ้โหตัดสินใจกว่าจะมาเผยแพร่ในวันนี้นะครับใช้เวลาค่อนข้างจะนานมากนะครับตอนนี้ยังไม่มีห้องไหนเข้าแต่ว่าห้องที่เริ่มใหม่เริ่มมาแล้วครับเริ่มมากันแล้วนะครับต้องรอหน่อยนะครับ สูตรเฮียหนันก็มาแล้วครับตอนนี้ครับที่ไข่มังกรช่องที่สามครับนี่ครับมาแล้วครับไข่มังกรช่องที่สามนะครับช่องที่สามออกแดงครับออกแดงนะครับออกแดงนะครับ เฮียหนันก็จิ้มไปที่สีน้ำเงินเท่านั้นเองครับง่ายๆครับง่ายๆแค่นี้ครับง่ายๆแค่นี้ครับเมื่อกี้สถิติเฮียหนันหลุดไปแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับง่ายๆแค่นี้ครับ ออกสีแดงช่องที่สามจิ้มไปที่สีน้ำเงินเท่านั้นเองครับนะครับ นะครับตอนนี้เฮียหนันก็ต้องรอห้องนะค่อยๆหาห้องนะ ค่อยๆหาห้องไปนะ ไม่ต้องรีบนะครับสูตรเฮียหนันนี่คือชิวๆนี่ครับเรียบร้อยแบบแบบจวดๆอีกแล้วครับแบบจวดๆอีกแล้วนะฮะง่ายมากเลยนะครับง่ายมากเลยนิดเดียวครับนิดเดียวเห็นไหมครับ เข้าอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วง่ายมากนะครับเห็นไหมครับสูตรของเฮียหนันจริงๆเฮียหนันมีอีกหลายสูตรนะเดี๋ยวจะแอบจิ้มให้ดูนะครับแต่ยังไม่ได้สอนนะเฮียหนันบอกว่ายังไม่ได้สอนนะครับใครที่สนใจสูตรเฮียหนันอย่าลืมนะครับทักมาได้เลยแล้วอย่าลืมครับเลือกที่เลือกที่มันดีกับเราครับคือของเฮียหนันเนี่ยมันไม่ต้องโยกเงินนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนมันสบายนะครับ นะครับส่วนตัวนี้นะเฮียหนันมานี่ครับเฮียหนันมานี่ไม่บอกนะยังไม่ได้บอกสูตรนะเฮียหนันก็มี สูตรที่เฮียหนันเนี่ยอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับอ่าเฮียหนันเล่นแบบมัลตินะต้องใช้สติหน่อยนะครับต้องใช้สติหน่อยนะอันนี้ไม่ใช่สูตรไข่มังกรนะครับแต่เป็นอีกสูตรหนึ่งนะที่เฮียไม่บอกนะยังไม่บอกนะครับใครที่สนใจอยากให้เฮียนำเล่นหรือบอกสูตรเนี่ยแจ้งได้เลยนะครับแจ้งได้เลยนะครับ ไม่ยากนะไม่ยากนะครับง่ายๆนิดเดียวครับระหว่างนี้เรารอครับรอห้องที่กำลังจะมาต่อครับห้องที่กำลังจะมานะครับรอห้องที่กำลังจะมาง่ายนิดเดียวครับ แบบจวดๆและแบบจวด ถึงแล้วครับแบบจวด โอ้โหง่ายๆเลยครับตอนนี้ครับนี่ครับสถิติจะมาขึ้นด้านนี้นะเฮียหนันบอกก่อนครับจะมาขึ้นด้านนี้นี่ครับง่ายๆเลยนิดเดียวเท่านั้นเองครับขึ้นด้านนี้นะครับเฮียหนันก็จะจิ้มไปครับจิ้มไป แต่ยังไม่บอกนะครับสูตรตัวอื่นนะครับแต่เฮียหนันต้องเป็นไข่มังกรช่องที่สามนะนี่นี่นี่ครับมาแล้วครับไข่มังกรช่องที่สามครับไข่มังกรช่องที่สามนี่เฮียหนันให้ดูนะเฮียหนันให้ดูนะนี่นะครับนี่นะครับช่องที่สามนะครับช่องที่สามเป็นยังไงครับเฮียช่องที่สามเป็นยังไงครับเฮีย นี่ครับเฮียหนันให้ดูอีกทีนะนี่นะนี่ช่องที่หนึ่งครับช่องที่หนึ่งนะครับช่องที่หนึ่ง นะครับช่องที่สองครับช่องที่สองครับช่องที่สองนี่ครับเฮียหนันให้เน้นๆเลยและนี่คือช่องที่สามครับช่องที่สามนี่ครับเฮียหนัน นี่ครับที่เราจะจิ้มเพื่อชัยชนะนั่นเองครับง่ายๆครับง่ายๆแต่อย่างที่บอกนะครับสูตรของเฮียหนันทุกสูตรนะครับจะเป็น วี วี พี ต้องใจเย็นนี่ครับบวกมาอีกแล้วครับนี่ครับบวกมาอีกแล้วครับดูตรงนี้นะครับเฮียหนันโอ้ยไม่สวยเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะ นี่ครับเฮียหนันให้ดูเน้นๆเลยครับตรงนี้ครับตรงนี้เฮียหนันบวกมาแล้วครับวันนี้บวกมาแล้วครับแบบ real time เลยแบบ real time ครับแบบ multi นะครับเล่นแบบ multi โอเคครับตอนนี้ สูตรเฮียหนันออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับช่องที่สามครับออกสีอะไรออกสีอะไรครับออกสีน้ำเงินครับ จิ้มไปที่สี แดงเท่านั้นเองครับจิ้มไปที่สีแดงครับง่ายนิดเดียวครับง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับโอ้ใช่ทีครับมันเลยมันเลยนี่ครับจิ้มไปที่สีแดงครับ อันนี้ยังนะครับอันนี้อันนี้เฮียหนันกดผิดอ่าโอเคอันนี้สีแดงนะครับส่วนอีกอันหนึ่งครับเตรียมรอเข้าสูตรครับนี่ครับห้องนี้ครับ ห้องนี้ครับเตรียมรอเข้าสูตรครับเตรียมรอเข้าสูตรครับห้องนี้เตรียมรอเข้าสูตรนะ อ่าเดี๋ยวไปดูห้องนู้นก่อนมาดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงครับตอนนี้ครับ หก มาหกอย่างเหนือฝั่งนู้นเขาเก้าครับเรา ไปก่อนหลับไปก่อนไม่เป็นไรครับบอกแล้วว่าสูตรแค่นั้นเนี่ยเดินได้ถึงสี่ไม้ด้วยกันนะครับหนึ่งสูตรเนี่ยเฮียเดินได้สี่ไม้นะคือหนึ่ง สอง สี่ แปดนะครับหนึ่งห้อยสองห้อยสี่ห้อยแล้วก็แปดห้อยครับแต่ถ้าเป็นหลักพันก็หนึ่งใบเทาสองใบเทาสามใบเอ้ยสี่ใบเทาแล้วก็แปดใบเทาแค่นั้นเองครับโอเคครับย้ำนะครับย้ำนะครับนะครับรอครับรอครับ ย้ำนะครับ ย้ำนะครับเดี๋ยวเราย้ำนะครับ อ้าวไม่ทันนะเฮียกดไม่ทันนะจริงๆตรงนี้ต้องกดไปที่ สีแดงนะครับต้องกดไปที่สีแดงนะเฮียบอกก่อนนะต้องกดไปที่สีแดงนะนี่อันนี้ออกน้ำเงินนะต้องไปที่แดงนะแต่เฮียกดไม่ทันเนาะเฮียกดไม่ทันนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับมาดูกันหน่อยออกแดงหรือเปล่าสามแต้มฝั่งนี้มาไหมเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มจวดไหม จวดไหมอือหือ จวดไหม จวดเรียบร้อยครับจวดจวดง่ายนิดเดียวครับง่ายนิดเดียวนี่เห็นไหมครับโอ้โหเฮียกดไม่ทันบอกแล้วครับว่าการเล่น multi เนี่ยมันต้องมีอ่าสติมากๆเลยตอนนี้เฮียต้องสอนไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับเฮียก็ค่อนข้างจะเบลอๆนะครับมาแล้วครับไข่มังกรช่องที่สามครับตรงนี้ครับ สี่ศูนย์เจ็ด ออกแล้วครับไปที่ออกสีแดงไปที่สีน้ำเงินเลยครับไม่ต้องคิดมากออกสีแดงที่สีน้ำเงินครับอือตอนนี้เฮียก็มึนไปหมดแล้วนะครับมึนไปหมดแล้วครับ มึนไปหมดแล้วครับตอนนี้ห้องกำลังมาเพียบเลยครับที่จะเข้าสู่สูตรของเฮียนะกำลังจะมานะมาดูกันว่าวันนี้เฮียจะทำไปถึงเท่าไหร่แต่เฮียบอกก่อนนะเฮียเป็นคน เริ่มจากทุนน้อยๆครับค่อยๆเล่นไปไม่รีบนะครับบางห้องก็เมื่อกี้หลุดไปสองห้องแล้วนะที่เฮียเข้านะนะครับเมื่อกี้ใครตามไม่ทันบอกด้วยนะเฮียบอกแล้วนะครับว่ามันหลุดไปแล้วสองห้องเนาะเฮียจิ้มไม่ทันนะครับอย่างนี้ครับอันนี้ครับไม้ที่สองครับเราอัดเลยครับไม้ที่สองเราอัดเลยครับ ไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องกังวลสูตรของเฮียนะครับอัดไปเลยอัดไปเลยในระหว่างนั้นเฮียก็จะดูอันไหนที่เข้าสูตรเฮียอีกนะครับเฮียก็จะต้องกดนะครับอย่างที่บอกมันใช้สติมากๆเลยนะเห็นไหมครับพอมาโอ้โหแม่งมากันเพลินเลยคราวนี้เฮียต้องคอยดูนะ ค่อยๆเลื่อนนะตอนนี้มีตรงนี้นะครับน่าสนใจนะ ตรงนี้นะกำลังจะเข้าสูตรเฮียแล้วนะเนี่ยก็จะเข้าสูตรเฮียแล้วนะ ฮึบฮึบโอ้โหมาแล้วสูตรเฮียอันนี้มาแล้วครับอันนี้มาแล้วสูตรเฮียมาแล้วนะครับ สูตรเฮียมาแล้วโอ้โห นะครับตัวนี้ครับออกที่สีน้ำเงินในช่องที่สามครับไข่มังกรช่องที่สามครับเราแทงจิ้มตรงข้ามนะครับสีแดงครับเรียบร้อยเก็บไว้ก่อนครับนี่เห็นไหมครับอันนี้บวกมาแล้วครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้เมื่อกี้นะเฮียบวกมาแล้วนะเฮียบวกมาแล้วนะอ่ามาดูได้ครับดูตรงนี้เน้นๆครับดูตรงนี้เน้นๆของเฮียนะ โอเคไหม ง่ายๆครับง่ายๆโอเคครับตอนนี้เราไปกันต่อเลยนะครับเมื่อกี้อยู่ห้องไหนเฮียก็เบลอไปหมดแล้วครับอยู่ห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้ค่อยๆสังเกตไปกับเฮียนะ เฮียก็ค่อนข้างจะเบลอแล้วนะครับห้องนี้นะครับ มาออกมาสีแดงเรียบร้อยครับจวดจวดอีกแล้วครับจวดจวดอีกแล้วโอ้โหสถิติเขียวปือเขียวปือเขียวปือฮะไปดูต่อครับมีห้องไหนมาอีกเมื่อกี้เห็นโอ้นี่นี่ห้องนี้ไม่ทันนะครับเฮียไปไม่ทันอ่ามาแล้วครับห้องนี้ทันครับง่ายๆครับง่ายๆครับนี่ครับไข่มังกรช่องที่สามครับลองห้องเริ่มใหม่ครับนะครับช่องที่สามออกสีแดงครับเราจิ้มไปที่สีไหนครับน้ำเงินแค่นั้นเองครับพร้อมๆกันพร้อมๆกันนะครับง่ายนิดเดียวแม่เฮียก็ปวดหัวนะครับสอนไปด้วยลุยไปด้วยครับตอนนี้สถิติเฮียค่อนข้างจะเขียวครับด้านนี้ครับถ้าใครมองอยู่นะครับด้านนี้เขียวปื๋อปื๋อเขียวปื๋อปื๋อนะครับเขียวปื๋อปื๋อมาดูครับมาดูกันดูห้องนี้ครับ เป็นยังไงครับแจกมาแจกมาสิแม่หนูน้อยแจกมาสิแม่หนูน้อยมาไหมครับมาไหมครับระหว่างนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด sub ให้เฮียโอ้ยก้าวมาเราก้าวเข้าฝรั่งมา มายังไงวะสองบ้าบอคอระคังเอาฝั่งนู้นก็บอดเหมือนกันครับเราขอแค่แต้มเดียวครับฝรั่งเข้าด้านนู้นแน่นอนขอแค่แต้มสามแต้มพอแล้วฝรั่งเข้าซะฝรั่งเข้าซะฝรั่งเข้าซะ เข้าไหมเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โห สูตรของเฮียอะไรมันจะขนาดนั้นครับเนี่ยอะไรมันจะขนาดนั้นครับโอ้โหนี่ครับให้หัวใจตัวเองสักหน่อยเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจครับเรียบร้อยครับเห็นไหมครับมาขึ้นด้านนี้ของเฮียหมดแล้วนะครับขึ้นด้านนี้ของเฮียหมดแล้วนะเน้นแบบจวดๆนะบวกเท่าไหร่ไปบวกลบกันเองครับถ้ามีทุนหนักก็ใส่หนักครับมาอีกห้องแล้วครับมาอีกห้องแล้วครับตอนนี้เข้าสู่เฮียอีกแล้วครับด้านบนนี้เลยด้านบนนี้เลยนะครับนะครับตอนนี้ช่องที่สามออกอะไรครับช่องที่สาม ช่องที่สามออกน้ำเงินครับออกน้ำเงินครับเราจิ้มไปที่สีแดงครับเท่านั้นเองครับเท่านั้นเองนะครับมาดูกันเลยครับมาดูกันเลยเป็นยังไงครับมาดูกันเลยเป็นยังไงครับ เฮียมีอีกหลายสูตรนะเฮียบอกก่อนถ้าใครสนใจทักมาเลยครับ แอท เจ เจ เจ็ด แปด แอท เจ เจ เจ็ด แปด มาดูกันสิเราโกงเขาหรือเขาโกงเราฮะอ่าเฮียพูดอย่างนี้ดีกว่าเฮียบอกก่อนนะเฮียไม่ค่อยได้สอนใครด้วยนะครับด้านนู้นมาแปดแปดเรามาเจ็ดเราเก้าครับจวดจวดเป็นไปได้ยังไงครับเป็นไปได้ยังไงจวดจวดโอ้โหกระหน่ำ summer sale ครับวันนี้บวกกันยับยับครับบวกกันยับยับตรงนี้ฮะถ้าใครตามนะถ้าเฮียไลฟ์สดเฮียจะขนมาทุกสูตรยิ่งกว่านี้อีกนะเฮียจะขนมาทุกสูตรยิ่งกว่าใครที่อย่างนี้ติดตามเฮียเลยกดไลค์กด sub ให้เฮียด้วยเป็นกำลังใจเฮียสำหรับการสร้างสูตรต่อไปนะครับให้จอมยุทธทุกคนด้วยนะฮะให้จอมยุทธทุกคนนะครับแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกครับแล้วแต่ครับเราต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราครับของเฮียนี้ไม่ต้องโยกเงินนะ เล่นสบายๆนะครับบอกก่อนนะครับ นะครับง่ายๆโอ้โหตอนนี้เข้ามาหลายห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเฮียดูก่อนนะห้องไหนกำลังจะมานะครับห้องไหนกำลังจะมานี่ครับตอนนี้มีห้องนี้ แล้วก็มีห้องนี้นะครับเดี๋ยวรออีกสักห้องแล้วกันครับเพราะตอนนี้เขียวปื๋อเฮียบอกก่อนเขียวปื๋อนี่ดูจากด้านนี้นี่เขียวปื๋อเขียวปื๋อบางห้องเฮียก็กดไม่ทันนะครับเฮียกดไม่ทันนะ เพราะมันสอนด้วยนะครับแล้วก็ต้องทำด้วยเฮียก็ค่อนข้างจะแยกประสาทลำบากนะครับแต่เฮียบอกก่อนเฮียเล่นแบบ multi นะเฮียไม่ได้เล่นนั่งแช่ห้องนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทักษะการเล่นไม่จำเป็นนะครับต้องเล่นแบบ ห้องเดียวนะเฮียบอกก่อน มาแล้วครับสูตรของเฮียเข้าอีกแล้วครับมาแล้วครับห้องนี้ครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ นะครับไปที่ ช่องสามอยู่ที่สีแดงครับเราจิ้มไปที่สีน้ำเงินครับจิ้มไปที่สีน้ำเงินครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับง่ายๆนิดเดียวครับ ง่ายๆนิดเดียวครับง่ายๆนิดเดียวนี่ครับสีน้ำเงินนะครับ มาแล้วครับเป็นยังไงบ้างมาแล้วครับ สีน้ำเงินครับจิ้มที่สีน้ำเงินนะฮะ ฮึบฮึบอีกสักหน่อยฮึบฮึบเขียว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  ก้าวมาก้าวมานะครับโอ้โหดูกันมึนฮะตอนนี้ดูกันมึน โอ้โห แล้ว ร้อยห้า เฮ้ยเจ็ดมาทีหลังครับเจ็ดมาทีหลัง ไม่เป็นไรครับบอกแล้วว่าหนึ่งสูตรเนี่ยตอนหนึ่งห้องของเฮียเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดสี่ไม้ด้วยกันนะครับสี่ไม้ด้วยกันนะครับไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลยนะครับเหมือนเฮียจะเห็นแวบๆมีอีกห้องนี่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 นะครับมาห้องนี้ครับมาห้องนี้อีกห้องนึงครับเฮียกดไว้ก่อนนะเฮียกดไว้ก่อนนะนะครับช่องที่สามออกสีแดงครับ จิ้มไปที่สีน้ำเงินครับจิ้มที่สีน้ำเงินครับแค่นั้นเองโอเคตอนนี้เฮียจิ้มไว้สองห้องนะมาลุ้นห้องนี้ต่อครับลุ้นห้องนี้ต่อครับไม้ที่สองครับลุ้นห้องนี้ต่อไม้ที่สองครับ เป็นยังไงนอเป็นยังไงนอ เป็นยังไงนอโอ้โหมาไหมมาไหม โอ้โหโดนครับไม่เป็นไรครับเราเดินได้ถึงสี่ไม้อย่างที่เฮียบอกนะเดินได้ถึงสี่ไม้นะดูห้องข้างบนเป็นไงครับเป็นไงครับตอนนี้ครับนะครับตอนนี้เราไปที่สีน้ำเงินนะครับกับตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องไป ใส่นี่ต่อครับไม้ที่สามเดินสี่ครับไม้ที่สามเดินสี่ง่ายๆครับอัดไว้ครับอัดไว้อ่าตอนนี้น้ำเงินมาไหมดึงฝรั่งเข้าไหมดึงไหมตัวนี้ครับดึงไหม ดึงไหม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 โอ้โหโดนครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับตามสูตรเฮียเดินได้สี่ไม้นะอย่างที่บอกนะไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเดินได้สี่ไม้นะครับ เดินได้สี่ไม้ครับตอนนี้ออกแดงครับไปที่สีน้ำเงินครับเพิ่มเข้าไปครับอึ๊บอืมเมื่อกี้เขียวอย่างสวยนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับบอกก่อนยังเขียวอยู่นะฮะโอ้สีแล้วนี่เสมอครับด้านนี้เสมอครับ ถ้าเสมอนะครับสูตรง่ายๆครับ เท่าเดิมครับถ้าเสมอเท่าเดิมครับ ให้ไปเท่าเดิมนะบอกก่อนนะถ้าเสมอ นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรครับเรามาดูห้องที่มองเห็นอ่ะมาดูครับตอนนี้ครับใส่ไปแล้วครับ ย้ำไปแล้วครับกับไม้ที่สองครับ เสมอแม่ <laughs> สุดยอดจริงๆฮะสุดยอดจริงๆตอนนี้เห็นไหมครับตอนนี้เสมอห้องเฮียมาสองรอบแล้วนะครับเสมอห้องเฮียมาสองรอบแล้วเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับโอเคครับย้ำไปที่เดิมครับย้ำไปที่เดิมเท่าเดิมครับไม่ต้องเปลี่ยนครับอย่างที่เฮียบอกง่ายๆนิดเดียวครับสูตรเฮียไข่มังกรช่องที่สามง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียว เฮียอาจจะพูดนานหน่อยนะวันเนี้ยเพราะว่านะครับอยากให้เห็นการใช้สูตรแบบจริงๆนะครับตอนนี้ยังไม่เข้าเนาะ ยังไม่เข้านะครับ หาสูตรเฮียก่อนหาสูตรเฮียก่อนนี่ครับตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับห้องเมื่อกี้ที่เฮีย สี่ร้อยฝากไว้ครับเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับมาลุ้นครับ ห้าสี่อืมยังครับยังครับเฮียบอกแล้วว่าเราเดินได้ถึงสี่ไม้ด้วยกันนะครับในหนึ่งสูตรนะครับในสี่ไม้ด้วยกันหนึ่งสูตรนี้นะครับสี่ไม้ด้วยกันนะครับโอเคครับไปเลยครับไปที่ player ไม้ที่สี่ครับหรือสีน้ำเงินจิ้มสีน้ำเงินไม้ที่สี่ครับแค่นั้นเองแค่นั้นเองอ่าเห็นครับโอ้โหมีสูตรข้างล่างมาต่อแล้วครับต่อใกล้ๆเราเลยนะครับการเล่นแบบ multi จริงๆแล้วเฮียไม่แนะนำให้เล่นหลายหลายห้องนะครับให้พยายามเล่นแบบ อ่าทีละสองห้องก็ได้ครับทีละสองห้องนะครับอันนี้ออกสีแดงครับไปที่สีน้ำเงินครับเท่านั้นเองนะครับไปที่สีน้ำเงินเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันเลยครับมาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย เป็นยังไงครับฮึบเจ็ดห้าห้าชนดึงไหม ดึงไหม ดึงไหม เงียบกิ๊บใครดึงโอ้โหดึงมาเป็นสองเขาดึงไหมเออหือ แน่นอนจริงๆนะฮะแน่นอนจริงๆศูนย์ครับฝั่งนู้นมา หนึ่งครับเราขอแต้มเดียวเราขอแต้มเดียว ขอแต้มเดียวหนึ่งแต้มเสมอครับโอ้โหมายังไงครับเนี่ย โอเคครับและนี่คือไม้สุดท้ายก็จะเป็นห้องแบบนี้ไม้สุดท้ายนะครับไม้สุดท้ายนะครับ ไม้สุดท้ายนะครับเฮียบอกก่อนถ้าเกินสี่เมื่อไหร่นะครับแบบนี้นะเฮียบอกก่อนแบบนี้คือสูตรแตกนะนี่คือสูตรแตกนะคือเรา ไปเลยนะครับไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับไม่เอานะครับสูตรแตกนะครับซึ่งมีโอกาสเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับสูตรเฮียนะอ่ามาดูกันครับมาดูกันครับตอนนี้สองอันนี้ครับเป็นยังไงเป็นยังไง นะครับจะเป็นยังไง เรียบร้อยครับนี่ครับโอ้โหไปแล้วครับแปดร้อยเน้นๆครับเน้นๆ เรียบร้อยครับสูตรเข้าครับสูตรเข้าครับโอเคครับเฮียพอนะอ่ามาดูห้องนี้ครับมาดูห้องนี้โอเคเริ่มต้นใหม่นะครับห้องนี้เอาอีกสักห้องหนึ่งนะเอาอีกสักห้องหนึ่งนะ เอาอีกสักห้องหนึ่งนะอ่าอันนี้ออกสีแดงครับไปที่สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับไม่ต้องปวดหัวนะครับสูตรของเฮียง่ายนิดเดียวครับง่ายนิดเดียวนะครับตรงนี้นี่เองครับตรงนี้นี่เองนะครับง่ายนิดเดียวครับมาดูนะครับอันนี้อาจจะเล่นห้องสุดท้ายนะเฮียแค่จะให้ดูนะว่าสูตรของเฮียเนี่ยไข่มังกรช่องที่สามเนี่ยมันแน่นอนขนาดไหนแค่นั้นเองว่าเราโกงเขาหรือเขาโกงเรานะครับเห็นไหมครับสถิติของเฮียยังขึ้นอยู่ตรงนี้นะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ นะครับอันนี้หน้าที่หนึ่งนะครับ หน้าที่หนึ่งนะนี่เฮียกดไปเฮ้ยเอาสองสามบ้าบอครับบ้าบอเนี่ยครับสถิติเฮียนะครับ เขียวปื๊ดปื๊ดนะครับเขียวปื๊ดปื๊ดเห็นไหมครับสถิติเฮียด้านนี้นะครับเขียวปื๊ดปื๊ดเนี่ยกดให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ นี่นะครับตามทุนครับตามทุนต้องบอกก่อนว่าตามทุนนะ โอเคครับตัวนี้ย้ำครับย้ำไปที่สีน้ำเงินครับไม้ สองเดินสองเท่านั้นเองครับไม้สองเดินสองครับง่ายนิดเดียวครับง่ายนิดเดียวครับโอเคไหมครับสำหรับวันนี้ครับเฮียต้องบอกก่อนเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเฮียมาให้กำลังใจเฮียฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับให้กำลังใจเฮียกันด้วยนะครับและใครที่อยากสนใจได้สูตรหรือให้เฮียนำเล่นนะครับในกลุ่มทักมาได้เลยครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด นะครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ครับง่ายนิดเดียวโอเคไหมนะครับสบายๆนะครับฝั่งนู้นมาเก้าโอ้โหไม่เข้าครับไม่เข้าแต่อย่างที่บอกสูตรเฮียเดินได้ถึงสี่ไม้ด้วยกันสี่ไม้ด้วยกันนะครับสี่ไม้ด้วยกันนะครับย้ำครับย้ำครับไม่ต้องเปลี่ยนครับย้ำไปเลยครับ ไม้สามเดินสี่ครับไม้สามเดินสี่ซึ่งเฮียจะบอกเสมอครับว่าสูตรของเฮียนะครับการเดินจะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็สี่แล้วก็แปดนะครับนี่ครับตอนนี้อยู่ที่ไม้ที่สามนะครับนี่ไม้ที่สาม สี่คืออะไรดูตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับง่ายๆครับนิดเดียวโอเคครับมาลุ้นกันเลยครับลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อครับ <coughs> มาแล้วมาแล้วนะครับเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง ฮึบ ฮึบ ฝั่งเรามีหนึ่งสามสอง อะไรเข้ามา อะไรเข้ามาสี่แต้มเพิ่มฝรั่งเข้ามาฝรั่งเข้ามาซะขอบเรียบร้อยครับจวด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 ครับสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้เฮียหนันนะก็ขอพอแค่นี้แหละครับขอบคุณมากที่ติดตามดูจนจบคลิปเลยนะครับแล้วอย่าลืมครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมทุกครั้งเลยนะครับถ้าอยากให้เฮียหนันเล่นกดน้ำเล่นหรือยังไงก็ตามนะครับแอดมาเลยที่ เจ เจ เจ็ดแปด ครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ครับสำหรับวันนี้เฮียหนันขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมฝันดีทุกคนครับสวัสดีครับ